อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ มีดอกเดียวตรงนี้ อุ้ย ขาด <laughs> เก็บเห็ดขาดค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอกสวยๆค่ะ เห็ดกระเด็นเลย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อยู่ป่าอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไก่พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> หนาวมากค่ะวันนี้ 5 องศาค่ะ หนาวลงเรื่อยๆ เสียงเริ่มแห้งค่ะ อากาศเย็นค่ะ มาเดินป่าค่ะ ป่าข้างบ้านค่ะ <laughs> เย็นๆแต่ว่าเดินป่าสดชื่นดีค่ะ เอารถมาจอดแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ มาแอบดูลูกเห็ดอีกแล้วค่ะ <laughs> มาเฝ้าเห็ดค่ะ แกปิดไว้หลายดอกค่ะ เห็ดผึ้งหวานแก <laughs> มาแอบดูว่าโตหรือยังค่ะ ไปค่ะ ป่าสวยนี่ค่ะ ป่านี่น่าเดินค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะว่าใหญ่หรือยัง <laughs> ว่าได้พอแกงไหมค่ะวันนี้ ไปค่ะ หาเห็ดไปกันค่ะ โอ้ย หนาว นี่ค่ะป่า หมอกเต็มค่ะ <laughs> นี่ 10 โมงแล้วนะคะ 10 โมงเช้าแล้วค่ะ หมอกยังเต็มค่ะ ไม่นาน อีกไม่นานหิมะก็ตก <laughs> นี่ค่ะ ป่าโล่งน่าเดินค่ะ ป่านี้ ไก่ชอบเดินป่านี้ค่ะ เพราะว่าป่าเขาไม่รกอะค่ะ ป่าจะโล่งๆแบบเดินง่ายค่ะ ถ้าว่าช่วงสายๆบ่ายๆแดดเริ่มมาหมอกเริ่มไม่มีเนี่ยค่ะ คนจะเยอะค่ะป่านี้ บางทีคนแก่ๆอะค่ะที่ว่าเขาอยู่บ้านนะคะ เขาก็มาเดิน พากันมาเดินเล่นค่ะ เดินหาเห็ด <laughs> เดินออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะ ป่าเตียนสวยนี่ค่ะ ไม่น่ากลัวค่ะป่านี้ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ริมนี้ค่ะ เป็นถนนเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นถนนรถวิ่งค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนเข้าแบบพวกฟาร์มทำนะคะ นี่ค่ะ มีบ้านคนข้างในด้วยค่ะ แกก็เลยมาเดินคนเดียวได้บ่อยค่ะ ไม่กลัวค่ะ <laughs> จะเจอไหมเนาะ ไปค่ะ หากันค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังยาง <laughs> มาดูดอกแรกกันค่ะ นี่ปิดไว้โตขึ้นมั่งยัง <laughs> อุตส่าห์ปิดไว้ 2 วันแล้วค่ะ โตนิดเดียวค่ะ นี่ค่ะ แบบว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วค่ะ แค่ 5-6 องศาเห็ดไม่ค่อยโตค่ะ นี่ค่ะ เก็บดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคนเหยียบ นี่ค่ะ โตช้าค่ะเห็ดโตช้า เพราะว่าช่วงนี้หนาวมาแล้วค่ะ นี่ ดอกแรกค่ะ <laughs> อุตส่าห์แอบไป ไปค่ะ ไปเอาดอกที่สองค่ะ นี่ <laughs> ดอกที่สองค่ะ โอ้ยดอกนี้สวยค่ะ ดอกนี้โตค่ะ เนี่ยขนาดเนี้ยพอดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ อุ้ย เจ้าถิ่นมาก่อนเลยค่ะ แบ่งกันแบ่งกัน <laughs> มาแย่งค่ะ เจ้าถิ่นมาเฝ้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกกระนัดนี่กำลังสวยค่ะ ดอกเดียวนี่ดอกนี้ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะไปค่ะ หาต่อหาต่อ ดอกนี้สวยเลยค่ะ เดินมาเจอเห็ดร่มค่ะ นี่ค่ะ เห็ดร่มค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ ใหญ่มาก นี่ค่ะ ใหญ่กว่ามือไก่อีกค่ะ นี่ค่ะบานแล้วค่ะ แต่ว่าไก่ไม่ค่อยเอาค่ะ เนี่ยเขาจะเอาอันนี้ค่ะไปกินค่ะ คนที่เขากินนะคะเขาจะเอาดอกค่ะไปกิน แต่ก้านเขาจะแข็งแล้วค่ะขาจะแข็ง แต่ว่าเขาจะเอาอันนี้ไปทอดไปย่างทำอะไรนะแจ่วเห็ดร่ม <laughs> นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ดอกใหญ่สวยเลยค่ะ ไปค่ะ จะหาดอกเล็กๆค่ะ <laughs> ดอกเล็กอีกหนึ่งดอกค่ะ โอ้ยสงสารเห็ดป่านี้ค่ะ โตไม่ทัน <laughs> นี่ค่ะ โตไม่ทันเลยค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกหลายวันแล้วด้วยค่ะฝนไม่ตกแล้วก็แดดไม่ออก อากาศก็หนาวค่ะ นี่ค่ะ ได้แต่ดอกอ่อนๆ <laughs> ดอกคำดอกคำค่ะ มีดอกเดียว นี่ค่ะ ดอกเล็กอีกหนึ่งดอกค่ะ เจอแต่ดอกเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีดอกใหญ่เลยค่ะเห็ดวันนี้ เกิดไม่ทัน นี่ค่ะ เจอแต่เห็ดผึ้งออกค่ะ ไอ้นี่ค่ะ เจอเห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่ดอกอ่อนๆ ค่ะ ดอกอ่อนๆกำลังกินเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะเล็กๆเล็กๆเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนี้จะแตกนะคะเก็บแรงๆจะแตกค่ะจะหัก นี่ค่ะ นี่ อีกก้อนค่ะ นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะ นี่อีกค่ะ เอา มาเจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วค่ะ <laughs> เก็บเห็ดผึ้งหวานอยู่ดีๆมาเจอเห็ดหนังไก่อีกแล้วค่ะ เขากำลังออกเยอะค่ะช่วงนี้เห็ดหนังไก่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง เล็กๆนี่ค่ะเพิ่งออกค่ะ นี่ค่ะ นี่ อีกกลุ่มหนึ่งค่ะ โอ้ย เห็ดหนังไก่เยอะเหมือนกันค่ะตรงนี้ อ่อนๆเลยค่ะ เก็บไปแกงร่วมกันค่ะเดี๋ยว <laughs> เก็บไปทำแกงร่วมเลยค่ะ โอ้ยอันนี้แตก จะมีคนเหยียบ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะอยู่ใต้ใบไม้ค่ะ เดินมาเจอเห็ดผึ้งหวานดอกนึงค่ะ นี่ดอกเดียวค่ะ สวยๆ โอ้ยขาด <laughs> เก็บเห็ดขาดค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอกสวยๆค่ะเห็ดกระเด็นเลย อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ มีดอกเดียวตรงนี้ หนึ่งดอกหนึ่งดอก หนึ่งดอกค่ะ เก็บเห็ดแบบเรียบร้อยมากเลยค่ะวันนี้ไม่ได้กรีดเลยค่ะ <laughs> กลัวฝรั่งแตกตื่นค่ะเก็บกันเงียบค่ะ นี่ค่ะ เจอตรงนู้นอีกสองดอกค่ะ เจออีกดอกนึงค่ะ โอ้ยอยู่ดอกเดียวอยู่คนเดียวไม่กลัวเหรอ <laughs> เพื่อนอยู่ไหน นี่ค่ะ ดอกเดียวค่ะ อีกหนึ่งดอกค่ะ นี่ อ่อนๆ น่ากินเลยค่ะ ดอกเท่านี้ค่ะ กำลังสวยค่ะ หนึ่งดอกค่ะ หนึ่งดอกสวยๆ